สวัสดีครับ สวัสดี สวีดัสทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับ คุณยายศรีไพรนะครับ ช่องพังศรีไพรแฟมิลี่นะครับ มาที่มุมโปรดของคุณยายอีกเช่นเคยนะครับ ไปที่อื่นก็ไม่ถูกใจเหมือนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สงสัยหญ้าอร่อยนะครับ มุมโปรดนะครับ ไปกินที่ไหนก็ไม่ถูกใจนะครับ เดินกลับมาที่เดิมนะครับ เพราะว่าหญ้านี้นะครับ คุณยายชอบนะครับ หากินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ มุมโปรดของคุณยายนะครับ มุมนี้นะครับ พาไปเดินไกลที่ไหนก็ไม่ยอมนะครับ ไม่ดี ไม่เท่ามุมนี้นะครับ ก็เดินกลับมาที่เดิมนะครับ มาอยู่มุมเดิมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากท่านนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับ หนึ่ง Subscribe คือหนึ่งกำลังใจนะครับ คุณยายศรีไพรนะครับ เดินกินหญ้ามุมโปรดอีกแล้วนะครับ พาไปถึงไกลฝั่งโน้นก็ไม่ยอมกินนะครับ จะกลับมากินที่เดิมนะครับ สงสัยหญ้านี้อร่อยนะครับ หญ้าไม่รู้ว่าเขาเรียกหญ้าอะไรนะครับ พ่อควานก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ต่างถิ่นต่างภาษานะครับ เรียกไม่เหมือนกันนะครับ หญ้าแบบนี้นะครับ หญ้าแบบนี้นะครับ แต่หญ้าของคุณยายชอบนะครับ ต่างถิ่นต่างภาษานะครับ เรียกไม่เหมือนกันนะครับ พ่อควานก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ หญ้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ มุมโปรดของคุณยายเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มุมนี้นะครับ ไปไกลขนาดไหนก็ยังเวียนกลับมาที่เดิมนะครับ เวียนมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ กำลังขึ้นใหม่เลยนะครับ กำลังพอดีกินนะครับ ไม่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับ ลำก็ไม่แข็งนะครับ ช้างก็กินกำลังอร่อยเลยนะครับ ถ้าแก่เกินไปก็ไม่ดีนะครับ ช้างก็กินลำบากนะครับ ถ้าอ่อนเกินไปนะครับ บางทีก็ อาจจะขมนะครับ หรืออาจจะเปรี้ยวนะครับ หรือว่าอาจจะทำให้ท้องเสียนะครับ เพราะว่าหญ้าอ่อนเกินไปนะครับ ต้องเอาพอดีนะ พอดีนะครับ ประมาณกลางๆนะครับ พอช้างกินอร่อยนะครับ เขาก็จะเลือกกินนะครับ ที่ เขาว่าเขาอร่อยนะครับนะ ตรงไหนที่ไม่อร่อยก็เดินข้ามนะครับ ช้างนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ น่าจะอร่อยนะครับ ไปไกลขนาดไหนนะครับ ก็ยังเวียนกลับมาที่เดิมนะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ครับ เรียกไม่ยอมกลับบ้านแล้วครับ คุณยายนะครับ ถูกใจนะครับ มุมนี้นะครับ มุมประจำของคุณยายนะครับ ถูกใจนะครับ หญ้านี้นะครับ ของชอบเลยนะครับ ก็ไม่แก่มากไปนะครับ แล้วก็ไม่อ่อนมากไปนะครับ พอดีช้างกินนะครับ เขาก็จะเลือกกินที่ว่ามันพอดีกินนะครับ แก่เกินไปเขาก็ไม่กินนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ แก่เกินไปยาวเกินไปนะครับ ฝนตกก็มีกลิ่นอับนะครับ ช้างก็จะไม่กินนะครับ เลือกกินที่กำลังขึ้นนะครับ ระหว่าง สัก 60-70 เซนนะครับ พอดีกินนะครับ ช้างนะครับ ไม่อ่อนเกินไป ไม่แก่เกินไปนะครับ เขาจะมีเซนส์ของเขานะครับ ช้างนะครับ จะเลือกกินที่ว่าอร่อยนะครับ แก่ๆเกินไปนะครับ ฝนตกใส่อับ มีกลิ่นอับนะครับ ไม่กินนะครับ คุณยายนะครับ เก่งนะครับ ฉลาดนะครับ รู้เรื่องนะครับ คุณยาย ตรงไหนพอกินอร่อยนะครับ ตรงไหนกินไม่ได้นะครับ ตรงไหน ไม่ชอบกินนะครับ เดินผ่านนะครับ กลับมาอยู่มุมเดิมนะครับ ที่เดิมที่ประจำนะครับ เพราะว่านะครับ หญ้านี้นะครับ ถูกใจนะครับ ช้างก็ชอบนะครับ วัวก็ชอบนะครับ หญ้านี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ที่นะครับ พ่อควานอยู่นะครับ จะมีเป็นทัวร์นะครับ มีวัวด้วยนะครับ เขาก็มาปล่อยวัวปล่อยอะไรกินคู่กับช้างนะครับ บางวันนะครับ ตอนเย็นครับ วัวผูกอยู่ข้างนึงครับ ช้างอีกผูกอีกข้างนึงนะครับ แต่ช้างบางตัวก็กลัววัวนะครับ แต่คุณยายไม่เป็นไรนะครับ ไม่กลัวนะครับ อยู่คนละมุมกันเลยนะครับ กับวัวนะครับ แต่ผูกห่างกันนะครับ ผูกใกล้กันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำร้ายกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับวัวอะไรก็ขายหมดแล้วนะครับเหลือแต่ช้างนะครับ ช้างก็ยังไม่มีงานทำเลยนะครับเมื่อก่อนนะครับจะมีวัวเทียมเกวียนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ช้างก็ชอบกินนะครับวัวก็ชอบกินนะครับหญ้านี้นะครับ แย่งกันตัดทุกวันนะครับ แย่งกันตัดทุกวันนะครับกับคนเลี้ยงวัวครับเมื่อก่อนนะครับที่ ยังพอนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ตอนนี้นะครับไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วครับวัวอะไรก็หายหมดแล้วนะครับ ช้างก็เหลือน้อยนะครับไม่ค่อยได้แย่งกันแล้วครับเมื่อก่อนนะครับช้างเยอะต้องแย่งตัดหญ้าต้องแย่งกันนะครับ มาอยู่มุมเดิมอีกแล้วนะครับคุณยายนะครับ ที่ประจำของคุณยายนะครับ เรียกกลับก็ไม่ยอมกลับแล้วนะครับ มาตั้งแต่8 โมงกว่าแล้วนะครับนี่จะ9 โมงกว่าแล้วครับยังไม่ยอมกลับนะครับ สงสัยถูกใจนะครับพุงก็เริ่มกางออกกางออกนะครับบานบานออกบานออกแล้วนะครับ กินจุนะครับคุณยายนะครับ เอากินเลยตามสบายคุณยาย เอาให้หนำใจไปเลยเดี๋ยวค่อยกลับบ้านอาบน้ำให้แดดร้อนๆกว่านี้ก่อน ค่อยไปอาบน้ำกินน้ำนะครับ เอาให้ถูกใจคุณยายเลยเอาที่คุณยายสบายใจเลยกินให้อิ่ม เลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ดีให้ที่สุดนะครับถึงว่านะครับ จะแก่ไม่แก่ยังไงครับเลี้ยงให้ดีที่สุดนะครับ ให้เขาอยู่กับเรานานๆนะครับ ก็ เลี้ยงมานานแล้วก็รักแล้วก็ผูกพันนะครับ เหมือน ส่วนหนึ่งก็ครอบครัวไปแล้วนะครับ ฝนตกแดดออกยังไงก็ต้องไปหาหญ้าหาอะไรให้กินครับต้องพาเข้า ร่มเข้าเงานะครับพากินน้ำกินอาบน้ำอาบอะไรนะครับ ขัดขี้ไคลให้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับฝากท่านนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับ พังศรีไพรแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่านะครับ ก็สายมากแล้วนะครับจะพาคุณยายไปกินน้ำนะครับเดี๋ยวปล่อยให้คุณยายกินหญ้าสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาคุณยายไปอาบน้ำนะครับ ร้อนมากก็ไม่ดีนะครับ สงสารยายนะครับสวัสดีครับ